สบายดีพี่น้องบดสุขุสุคนจ้ามื้อนี้สาวแสงมีข้าวปุ้นกับมีหมักหุ่งเนาะหมักหุ่งเอาอยู่สวนแม่สาวแสงเองกับข้าวปุ้นนะเอามาแต่ตลาดเนาะพี่น้องสิไปสู่แม่จี๊ดพ่อแอกินเด้อจ้าเฮาไป ไปเบิ่งนำกันเนาะว่าเพิ่นสิอยู่เฮือนหรือบ่ว่าเพิ่นสิอยู่เฮือนอยู่เนาะคิดอยากตำพี่น้องเลยไปชวนเพิ่นตำกินเนาะเที่ยงเที่ยงคือสิแซ่บว่า ให้น้องชายสาวแสงเผาฮานให้สาวแสงสิไปกินตำบักหุ่งกับแม่จี๊ดพ่อเอเนาะจ้ะเฮาไปกินนำกันเลยเนาะจ้าเด็กน้อยกำลังไปโรงเรียนบังหน้าบังตาอีกอีเมียว <laughs> โอ้โหเพิ่นสิอยู่เฮือนหรือบ่พี่น้องเอ้ยเห็นสาวนี่ว่าอยู่เฮือนอยู่กองก็อยากสั่นๆ <laughs> วันเฮือนเพิ่นเลยพี่น้องไปหน้าบ่ <laughs> นี่สาวอ้อยเฮ็ดหยังย่ำ <laughs> นั่นก็ตำหุ่งอันนี้ก็สิเอาหุ่งไปตำ <laughs> เห็นพ่อเอนั่งอยู่เทิงเฮือนพวกพี่น้องสองอ่ะฮอดเฮือนเพิ่นเลยพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง โอ้ลอยมาข้างหลังมาเลยมาแบบกองโจรวันนี้
เพิ่นก็อยู่เฮือน เอาแม่จี๊ด
ไปดีพี่น้อง
สงสัยโรคผมงอกพี่น้องไม่ได้เท่าบันไดหักผมงอกก็หลายแน่น้อยหนึ่ง
ยังไม่ได้เข้ายังนุ่มๆอยู่พี่น้องผมงอกนวดก็งอก ตาก็บ่เห็นหุ่งอีก
มาฮ้อนแล้วก็ป้อมหุ่งเนาะพี่น้อง ป้อมหุ่งผักต่ำ
สู่แม่ที่พ่อ
กิน สู้แม่จี๊ดพ่อแอกินตอนเที่ยงเซฟเซฟเด้อจ้า
บ่ายแล้ว
จนบ่ายเลยเนาะแม่ตอนเที่ยง
อืม เที่ยงก็บ่าย
เพิ่นกินข้าวอิ่มแล้ววะกินข้าวอิ่มเลยกินตำหุ่งอีก
ชวนกันกินส้มพี่น้อง
มันฮ้อนๆเนาะมื้อนี้เนาะอากาศร้อน
ฮ้อนนะค่ำมาผัดเย็นเด้อฮ้อนอยู่กลางเว้นเดี๋ยวตกเย็นมาเดึกมาพัน
แม่นเลย ล้างมะฮุ่งเด้อพี่น้อง ล้างเอายางมันออกบ่ล้างเลยยางมันกัดซุกเนาะ <laughs> ล้างแล้วก็มาพักเนาะพี่น้องมาย่ำมันแหละแต่สแสงเอิ้นพัก คนละภาษาพักเป็นแน่บ่แน่เนาะคำเพศกินเองอยู่หานกับเจ้ากับเจ้าพักงามๆอยู่แต่เสียเงินอันนี้บ่ได้เสียเงินนะ
อืม
สาวคุ้งเป็นมือกลองให้เด้อ เบิดสุผู้สุคน
เสียงก็อยากน้องนี่เด้อพี่น้องเสียงห้องสี
เสียงห้องสี่ พ่อแอแม่จี๊กำลังนั่งส้มวิธีภาคมะฮุง <laughs> อากาศฮ้อนมือนี่ กินตำมะฮุ่งให้มันเจ็บท้องไปเลย
กาดเท่า
อากาศฮ้อน ตำมะฮุ่งแซ่บแซ่บแซ่บ
การไปไหว้มาซาเนาะ
เออ ไปไวมาซา ตะลูดไปตะลูดมานี่แหละ มาเด้อตำมะฮุ่งพี่น้อง
ใส่เผ็ดกระเทียมนะพี่น้อง
ตำ
ใส่ยังไว้
แป้งนัว ไปหาแป้งนัวกันเด้อ
เล็ดเป็นนัว
อันนี้ก็ สูตรปลาพี่น้องอะ
ใส่หลายๆมันจึงเบิด
ใส่บกะปิ
ใช่ใช่
มันนี้กับปลาสิไปใส่กะปิพี่น้อง
ตัวติดมือใช้มือแล้ว น้ำตาล น้ำตาล บ่มากหวานเนาะใส่หน่อยเดียวเฮาก็ยังบ่มากหวาน มันก็อยากสั้นๆสะเนือนนิดนึงเนาะพี่น้อง ขอโทษขออภัยนำเฮือนไม้
โอ้ ยาม
อ๋อ มั่นใจเลยว่าแซ่บแน่นอนมึง
พักมันยังบ่ลงไปเอา เขาลงไปตัดผักก่อนเด้อ เอาผักกะหล่ำไป
มันนี้ก็สิปาดมะกอกลงพี่น้อง
กรอกแซ่บๆมะเขือเทศ บ้านค่อยเอิ้นมักเล่นพี่น้อง ใส่มักเล่นหลายๆเนาะ บำรุงผิวช่วงนี้
แดดแห้ง
หนาวๆร้อนๆแดดจะแห้ม จวดๆไปเลย ใส่ทั้งกาบมันพร้อมหอม หอมยั่วเนาะ
นี่ก็สิเอาปลาแดกลงพี่น้อง
เด้
ป้อต้นปลาปลาน่ะ
ปลาแดกกระปู แซ่บๆ
ปลาแดกต้นหอมเอาต้นมาใส่เลยจ้ะ
เอาตอนมาใส่จีกตอน
จิกต้นปลาแดก
แซ่บเลยมียั่วนะ ก็มีเสียงห้องสีแน่นอนพี่น้องนอนนึง พ่อแสงสีเข้า บ่มีเข้ามาแรง มะฮุงเด้อ มักลุงมักลุงภาษาลาวไปไทย คนลาวไปไทยเอิ้นมักลุง แต่ภาษาลาวแท้ๆกับมักหุ่งอะไรพี่น้อง มักลุง น้ำลายแตกแล้ว แซ่บเด้อจ้า โอนโอนมาไหมโอน
จะจำหุ่งป้า วันนี้ก็แล้วล่ะพี่น้องตำ
แล้วเลย
ตำหุ่งพี่น้อง
พร้อมเสิร์ฟได้เลยจ้า
วันนี้ก็แล้วล่ะพี่น้องตัดสินจาน
แล้วเลยย่างท่าแต่พักเนาะพี่น้อง
มันถ้าจะพักมาพี่น้อง
แม่จีนยังไปเด็ดพักอยู่สวนเพิ่นเนาะกินผักสดๆเลยเพิ่นว่า คลิปนี้ก็มาฮอดนี่ก็สาวแสงก็ตำบักหุ่งแล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้องวันนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแสงมหาชัยในเด้อจ้าพ่อแอแม่จี๊ดในเด้อสาวอ้นมหาชัยในเด้อสาวนุกบ่าวแพนในเด้อจ้า คลิปกินก็ไปเบิ่งคลิปอ่า แม่จี๊ดเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนสบายดีบ๊ายบาย